ครับแล้วก็มาลองเล่น skin น้องบัสครับได้มาเมื่อวานนะครับ มาดูว่า skin น้องบัสจะแรงขนาดไหนครับก็ไปดูกันนะครับรอรับชมกันได้เลยนะครับ กับ skin น้อง Butterfly ครับเริ่มเกมมาครับไปครับซื้อนี่ก่อนเลยครับอย่างสวยเลยครับเราก็เริ่มฟาร์มตามฟ้าจะได้ไปช่วยเลน carry ครับไม่รู้จะกระตุกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ตอนนี้ยังไม่ออกอาการครับ กับเลนบนกำลังบวกกันเลยครับเราไม่ต้องเราไปเลนนี้แล้ว ฟาร์มต่อครับ เรามีหน้าที่ฟาร์มก็ฟาร์มก่อนครับต้นเกมครับตอนนี้ยังไม่มี damage ไปช่วยเพื่อนไม่ได้ครับ โดนเก็บไปแล้วทูเลนครับ โดนโดนเอโร่เก็บไปครับ ตอนนี้แล้ว รอดักครับ ซาต้ามาครับมาแล้ว โอ้โหโดน stun อ่ะมันเห็นเราแล้วอ่ะโอ้โหอะไรเนี่ย ไม่ไหว นกมันวิ่งตามติดๆเลยเนี่ย โอ้โหอะไรเนี่ยไม่ได้ ตอนนี้ยังเก็บเขาไม่ได้เลย โอ้โหโดนเก็บแล้วซาต้าเรา ไปตายตอนไหนเนี่ยซาต้า อิสพีโลครับตอนนี้เรารีบฟาร์มก่อนครับ ไม่น่าไปช่วยไหวอะ ไม่ไหวหรอก ร้อยเลือดนะ สลิมพาเอามังกรแล้วเอาเลยครับ นาคอสอยู่บนเอาได้ครับ เราไปช่วยไว้ ไม่ทันอ่ะ สองต่อสามแล้วขณะนี้ก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่เด้อ ไปแล้วตอนนี้ไปหาคิวกัน ขอบคุณครับซูเปอร์แมน โหไม่ได้อ่ะ damage ไม่พอมัน skin ก็โหดแต่ไม่เล่นแรงเลยอ่ะ ตายเลยโอ้โหอะไรเนี่ย ตายเลยอ่ะโอ้โหเมื่อกี้เลือดน้อยเกินอ่ะไม่น่าเข้าเลย เดี๋ยว โอ้ยนาคอตีป้อมหนุกเลยอ่ะ ไปไหนแล้ววะนาคอเนี่ย ตายแล้ว ตามไม่ทันอ่ะ โอ้โห ได้หนึ่งคิวแล้วครับ หนึ่งคิวแล้ว ไม่ถึงอ่ะ โอ้ย อะไรเนี่ย ไปเร็วเกินอ่ะ กลัวตายขนาดนั้นเหรอทูเลน ล่างไปละ ลืมดูล่างเลยโอ้ย นาคอสมันตีป้อมได้ละ ตอนนี้เราสกอร์หนึ่งหนึ่งไม่สวยเลยรอบเนี้ย มีคนเข้าให้หน่อยดิ เนี่ย โอ้ย อะไรเนี่ย สู้ไม่ได้เลยอ่ะ บอยตัดเลือดแล้วครับเมด ไม่ทันอ่ะ โอ้ย จะไปรัดเขาซะหน่อย ได้แล้วครับ โอ้ย ได้นาคอสอีกแล้ว ตอนได้ไหลแล้ว ได้ไหลแล้ว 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 กลับบ้านก่อน โอ้ย ลืมกดไม่ถูก มาช่วยหน่อย กลับไปฟาร์มดีกว่า เริ่มแดงแล้วตอนนี้ เนี่ยได้มังกรได้ ได้มังกรนะครับ ได้มังกร ขอบคุณนาคอสที่ตีให้ <laughs> ตีทำไมไม่เห็นเหรอ เต็มเลย โอ้โห ไม่อยากเข้าในป้อมเขาเลยอะ ถอยไป สู้เขาไม่ไหวแล้วในป้อมอะ ถ้านอกป้อมเนี่ยสู้ได้ครับ สองแล้วสองแล้ว โหยนะเขาตีป้อมแล้ว ผมตีเลย โจมตีเลยครับโจมตีเลย นะเขาพลาดแล้วที่มา เออ ไปไม่ทันหรอครับ เกือบได้อะโอ้โห เกือบได้ เกือบได้แล้วถ้าเราไปเมื่อกี้ได้เลยไปไม่ทันอ่ะ โอ้ยนะ ประมาทได้เลยนะคอสมันจะเอาเราเดียวเลย โหอย่างสวยเลยครับนางสวยมันเอาป้อมเราอีกแล้วอ่ะ ไม่น่าเลยตายเลย นึกว่าตัวเดียวไม่น่าเข้าไปเลยเมื่อกี้ พลาดถอยถอยถอย โหโดนนาคอสคาแล้วงั้นอ่ะแทนที่จะสู้เลยถอยทำไมโอ้ไปคนเดียวงั้นหลุดหรือเปล่านั่นน่ะโหเกมพลิกอีกแล้วนะเนี่ยไม่น่าออกไปตายเลยเมื่อกี้โอ้โหอะไรเนี่ยฟิกเกอร์นี้เลย ซุปเปอร์แมนมาแล้วช่วยแล้วเราช่วยเราไม่ทันมันตีคอตีนะเมื่อกี้จบไม่ได้อะโหยถ้าจบได้ชนะแล้ว จบไม่ได้ อีกสองร้อย โอ้ยสู้ไม่ได้อ่ะ โอ้ย ตัวนี้หลุดนะครับ เชื่อเถอะ <laughs> โอ้ยจะตายแล้วอ่ะ หลุดแล้วเออโร่ เอ เอฟ เค ไปแล้ว เชื่อเถอะ อย่างเงี้ย เอ เอฟ เค ชัวร์ใช้ skill มั่วอย่างเงี้ย เนี่ย เอ เอฟ เค อยู่ดีๆก็ออกอ่ะ ไม่รู้เป็นไรอ่ะ ทีมเราอ่ะ โอ้โห ไม่ตั้งใจเล่นเลย เอ เอฟ เค ทำไมนั่น ว่าแล้ว ว่าแล้วทำไมถึงเดินแต่เลนเดิมอ่ะสองรอบแล้วเนี่ย เอ เอฟ เค เฉยเลย ตายในพริบตาเลย ชอบ เอ เอฟ เค จังเลยอ่ะ ทีมอ่ะ เป็นไรอ่ะ เขาออก เออออกเฉย ออกไปแล้วนั่นนะ โอ้โห แพ้